อ่าสวัสดีครับ กลับมาต่อกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Finder นะครับ คือเจ้าตัวนี้แหละนะครับ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่หน้าคนตรงนี้นะครับ Finder เปิดมันขึ้นมาปึ้งนะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างนี้ Finder มันไว้ทำอะไร Finder เนี่ยมันเอาไว้ค้นหา เอาไว้จัดการ organize ไม่ว่าจะเป็นไฟล์หนัง ไฟล์เพลง ไฟล์เอกสาร หรืออะไรก็แล้วแต่ในเครื่องเรานะครับ มันจะมีโครงสร้างก็คือทางซ้ายนี่คือ sidebar ทางขวาก็คือพื้นที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมพูดถึงทาง sidebar ก่อนทางด้านซ้าย เดี๋ยวเราเราไล่ไปทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนหมวดหมวดแรกที่มันจัดไว้ให้เนี่ยคือส่วนของ device device คืออะไร มันก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่เชื่อมต่ออยู่กับเครื่อง Mac ของเรานะครับ อย่างอย่าง iMac ของผมมี default เลยก็คือเนี่ยตัวที่เป็น hard drive นะครับ ชื่อว่า Pixel Life อ่าแล้วก็ไอที่เห็นหมุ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 นอยู่นี่คือ คือ Time Machine Backup นะ ตอนนี้ผม backup backup เครื่องอยู่ด้วยทำวิดีโอไปด้วยไม่เสียเวลา <laughs> นะครับ มันก็จะอืดๆนิดนึง ก็เพราะว่าผมใช้ Time Machine Backup งานอยู่นะครับ ก็คือง่ายๆว่าส่วนของ device เนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่กับเครื่อง Mac ของเรา มีคนถามถามผมว่า เออ เอาเอา thumb drive เอา flash drive external hard drive มาเสียบกับเครื่อง Mac แล้ว แล้วมันไงอ่ะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ หาไม่เจอ อันนี้ผมว่ามันหาหาง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ ถ้าผมเสียบ ผมว่ามันหาง่ายกว่า Windows เยอะนะ เพราะมันไม่ได้ คือเสียบไปปุ๊บ จิ้มไอตัว thumb drive เข้าไปปั๊บ มันก็ขึ้นบน desktop เลย ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะเนี่ยมันโผล่โป๊ะขึ้นมาเลย มันก็จะเตะตาเลย เฮ้ย อะไรโผล่ขึ้นมาบน desktop นะครับ เนี่ย double click เข้าไปก็ก็คือก็คือตัวที่ external hard drive เลยที่ผมเพิ่งเสียบเข้าไปเนี่ย เออ แต่ถ้าเราใช้ Finder เนี่ย มันก็จะอยู่ในส่วนของ device นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม มาแล้ว Pixel Lazy เนี่ย มันเสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็ออกมาปั๊บ เนี่ย เราเข้าถึงไฟล์ได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค ส่วนนี้คือส่วนของ device นะครับ เออ เวลาจะ eject อะไรพวก thumb drive พวก external hard drive พวกนี้นะ กดนี่เลย มันก็จะ eject ปึ้งออกไปง่ายๆนะครับ หรือว่าเวลาเรามี ซี ดี เสียบเข้ามา มันก็จะขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ ขึ้นบน desktop เลยเป็นไอคอน ซี ดี ขึ้นมา แล้วก็มาอยู่ในส่วนของ device ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนี่ไม่มีอะไร ในส่วนต่อไป share share นี่คืออะไร คือ Mac คือ พี ซี คือ อะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ ที่อยู่ใน network เดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน network เนี้ย Wi-Fi แล้วก็ผมก็มีเครื่องพวกนี้เชื่อมต่ออยู่ใน network เดียวกัน เนี่ยมันก็จะเห็นหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นไม่ได้ตั้งแชร์เอาไว้ หรือว่า protect เอาไว้เต็มรูปแบบมันก็จะไม่ขึ้นนะ เออ ถ้าใครมีแบบโฟลเดอร์แชร์แบบ Public อะไรไว้โฟลเดอร์เล็กๆ อะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นอยู่บนนี้นะครับ อย่างเนี้ยผมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ network นะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่เชื่อมต่อกันอยู่นะครับ โอเค ส่วนต่อไป places ตรงนี้ก็แปลตรงตัวครับ มันคือสถานที่ต่างๆ ในเครื่อง Mac ของเรานั่นเอง ไม่มีอะไร ตรงนี้เขาทำ shortcut มาให้เราใช้งานง่ายๆนะครับ places ตรงนี้เอาไว้ทำ shortcut เองก็ได้เหมือนกัน เนี่ย อย่าง อ่า อันนี้ใช่ไหมเป็น desktop อันนี้ก็คือเข้าใจง่าย เหมือน เหมือนกับบนนี้เลย ไฟล์ต่างๆบน desktop นะ แล้วก็ในโฟลเดอร์ application ตัวนี้ก็คือโปรแกรมแอปพลิเคชันทุกอย่างที่เรา install ลงในเครื่องนี้มันจะถูกเก็บอยู่ในที่นี่นะครับ application แล้วก็ home ตรงนี้ของใครของมันนะครับโฟลเดอร์ home นี่ของใครของมัน อย่างนี้ผมล็อกอินเป็น Nuntawat เหลืองอรุณนะ ถ้าในใน Mac เครื่องนี้มี user อื่นล็อกอินเข้ามา อย่างถ้าผม log off ออกไปนะ Apple แล้วก็ log out Pixel ออกไปเนี่ยปุ๊บ แล้วผมล็อกอินเข้ามาใหม่ด้วย user guest หรืออะไรเนี่ย Home ก็จะไม่ใช่ Home อันนี้แหละ ไม่ใช่ของ Nuntawat เหลืองอรุณละอาจจะเป็น Home ของ guest หรือ Home ของ user อื่นๆ ที่มีในเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ใน Home เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันของใครของมันนะ อันนี้แยกกัน เออ นะ ใน Home นี่มีอะไร ก็มี Desktop ก็คือคือไอไอตัวนี้แหละ ตัวเดียวกันนะครับ Document ตรงนี้เขาออกแบบไว้ให้เก็บเอกสารนะครับ Download ตัวนี้ถ้าเราใช้เบราว์เซอร์อย่างที่มันมากับเครื่องเนี่ยก็คือ Safari เนี่ย default folder ในการดาวน์โหลดไฟล์ใดๆก็ตามก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับ ถ้าเราใช้ Safari เนี่ยเราดาวน์โหลดนู่นดาวน์โหลดนี่มันจะลงมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้เลยทันทีนะครับ อัตโนมัติ แต่ก็ถ้าเราใช้เบราว์เซอร์อย่างอื่นอย่างเช่น Firefox เนี่ยมันก็อาจจะไปอยู่ Desktop อะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใช้ Safari มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ เข้าใจง่ายดีอ่ะคือเล่นเว็บใช่ไหมแล้วดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดหนังดาวน์โหลดเพลงอะไรมาเงี้ย มันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้เลย หาง่ายนะครับ อ่า Dropbox อันนี้ข้ามไปก่อนเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแอปพลิเคชันที่ผมลงเพิ่มเติมนะครับ มันไม่ได้มีมาพร้อมเครื่อง Library นี้พยายามอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ มันเป็นมันเป็นโฟลเดอร์ที่แอปพลิเคชันมาเอาไว้ใช้งานอะนะ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันดีที่สุด Movies ตรงๆ ไว้เก็บหนังนะครับ Music ไว้เก็บเพลงนะครับ Pictures ไว้เก็บรูป อย่างไอ้ Public นี่คือเป็นเป็นแชร์โฟลเดอร์นะ ถ้าเราเข้าไปตั้งไป set up เครื่องให้เราให้มันแชร์ไว้อะไรเงี้ย ไอ้โฟลเดอร์ Public เนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์พื้นฐานเป็น default folder ที่เครื่องอื่นๆจะสามารถเข้ามาหา เข้ามารื้อดูอะไรในในโฟลเดอร์เราได้ อย่างถ้าเราจะแชร์ไฟล์ให้เพื่อนง่ายๆที่สุดก็คือเข้าไปกดแชร์ แล้วก็ลากไฟล์มาไว้ในนะในโฟลเดอร์ Public เนี่ย เพื่อนก็สามารถเข้าเครื่องเราง่ายๆ อาจจะไม่ต้องใส่ password เลยด้วย เขาก็ดึงไฟล์ไปได้เลยนะครับ ไอตัว Sites มันเอาไว้ เอาไว้ทำเว็บอะนะ ถ้าเราเซตเครื่อง เปิดเครื่องให้รันเป็นแบบเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ เป็น personal web server ปุ๊บ default ของของเว็บเซิร์ฟเวอร์มันจะอยู่ที่นี่แหละนะครับ เออ อันนี้ก็เอาไว้พูดถึงทีหลังแล้วกัน ถ้าบางคน บางคนไม่ได้ทำเว็บก็ไม่ค่อยได้ใช้มันหรอกนะ โอเค อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ต่างๆนะครับในในใน Home นะครับ ซึ่ง shortcut ไอ้พวกนี้มันก็คือ shortcut จากโฟลเดอร์ใน Home นี่แหละ Music อะไรพวกนี้ Movie Document เออ ตรงนี้ไม่ชอบอะไรตรงไหนเอาออกได้เลยนะครับ อย่างถ้าผมไม่ไม่อยากให้อย่างผมไม่ค่อย สมมุติผมไม่ค่อยดูหนัง เออ ผมเอาโฟลเดอร์หนังออก คลิกขวา remove from sidebar ปึ้ง ออกไปเลย เออ ไม่ชอบ desktop ด้วย ไม่เอา มีตรงนี้ไม่เท่ remove from sidebar ไปเลย เห็นไหมครับ เรา organize ได้ง่ายมาก หรือว่าผมใช้ ตอนนี้ผมทำเว็บให้เว็บภาคอยู่อะ คอมสิบเจ็ด สมมุติ ผมอยากให้มันมาปรากฏอยู่นี้ ผมลากมาดื้อๆเลยนะ เนี่ยปุ๊บจนมันมีไอ้รูปขั้นๆเนี่ย เนี่ยไอ้เส้นขั้นแล้วก็เป็นจุดกลมๆอะผมก็ปล่อยเมาส์ ปึ้ง มาแล้วเนี่ยโฟลเดอร์ตัวนี้ผมใช้บ่อย ผมทำ shortcut ไว้ได้ง่ายๆตรง place เออ เข้ามาก็เป็นเหมือนกัน เหมือนเราเข้าจากตรงนี้ site com สิบเจ็ด เออ เหมือนกันเลย แล้วผมทำเว็บเสร็จเมื่อไหร่ ผมก็โอเค ไม่ต้องการแล้วก็เอาออกจาก sidebar ไป ง่ายมาก เห็นไหมครับ โอเค เมื่อกี้ผมเอาอะไรออกไปนะ desktop ผมเอากลับมาก่อน อืม music movies กลับมาก่อน เออ นะครับ จริงตรงนี้เขาเป็นโฟลเดอร์ที่เขาออกแบบไว้ให้เราใช้งานง่ายๆเฉยๆ แต่เราจะเอาเราจะเอาเพลงไปเก็บใน movie ก็ได้ ไม่มีใครว่านะครับ แต่หาไม่เจอก็เรื่องของเรา <laughs> โอเค อ่าส่วนสุดท้ายนะครับในบน sidebar เนี่ย ชื่อว่า search for พวกนี้เป็นเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็น keyword search ที่เขาทำไว้ให้ auto นะ อย่าง today ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับ กด today ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้ทั้งหมด หรือว่าอะไรที่เราเพิ่งใช้งานไปเมื่อวานอะไรเงี้ยก็จะขึ้นมานะครับ past week ก็เช่นกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หรือว่า all image ก็คือรูปทั้งหมดในเครื่องเรา มันจะ search มาให้โดย auto เลยว่าเครื่องเราเนี่ยมีรูปอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้แล้วก็ all movie ก็เช่นกันมีไฟล์ที่เป็นคลิปอะไรบ้าง all document ก็เช่นกันมีไฟล์ที่เป็นเอกสารอะไรบ้างในเครื่องเรา ตัวนี้เป็นแบบเหมือนกับเป็นอะไร search อัจฉริยะที่เขาทำมาไว้ให้ เออผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะ แต่บางทีถ้าหาหารูปไม่เจออะไรเงี้ย หรือว่าไฟล์ไม่แน่ใจว่าไฟล์ที่เพิ่ง edit ไปวันนี้เราเซฟไว้เป็นชื่ออะไร เราก็ใช้ today นะ เออ ก็ง่ายดี เออ มันก็มีประโยชน์นะครับ ถ้ารู้จักใช้มัน เออ อะไรพวกเนี้ย ผมเองก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใช้มันหรอก แต่ถ้าใช้เป็นก็มีประโยชน์ อืม พูดทำไม <laughs> โอเคครับ sidebar หมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ top bar ข้างบนนี้ ตัวแรกเลยนะครับคือ คือ back and forward นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนบนเว็บเบราว์เซอร์ไม่มีอะไรนะ อย่างถ้าเรา surf ไปสักพักหนึ่งแล้วเรา เอ๊โฟลเดอร์เมื่อกี้คืออะไรเราจำไม่ได้เราก็ back กลับไป แล้วผมใช้การ view แบบนี้ก่อนละกัน desktop จะง่ายขึ้นนะ เนี่ยอย่างผมกดเข้าไป เอ๊เมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่โฟลเดอร์อะไรจำไม่ได้ผมก็ back กลับไปปึ๊บ เออ ไม่ใช่กลับไปอีก เอ๊ะเลยละอ่ะผมก็ forward กลับไป เออ นะครับ อันนี้ back กับ forward ไม่มีอะไร อันนี้เป็นการแสดงผลนะครับ ว่าเราจะให้แสดงผลพื้นที่ทางขวาเนี่ยเป็นแบบไหน อันนี้เป็นแบบไอคอนนะครับ แสดงผลเป็นแบบไอคอน ปรับลดขนาดไอคอนได้ตามสะดวกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มุมบน มุมล่างขวานี่คือขยายย่อขนาด Windows ได้ตามสะดวกนะครับ ตรงนี้บอกไว้เพราะมีมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเห็นบ่นใน Facebook ว่าใช้มาปีหนึ่งเพิ่งรู้ว่ามันย่อขยายตรงนี้ได้นะครับ <laughs> เราจะไม่เผากัน เราจะไม่บอกว่าเขาคือพี่ พี เค <laughs> โอเคนะครับ ตรงนี้คือการ view แบบไอคอนนะครับ อันนี้เป็น list view นะครับ ไอการ list view นี่มันจะดีตรงที่เราจะ sort ได้ง่ายขึ้น อย่างผม sort by name นะ หรือว่า by date modify ปึ้มไอ้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่คือไอ้สามเหลี่ยมนี่คือจากมากลงมาน้อยเห็นไหม มันก็จะเรียงจากใหม่สุดลงไปหาเก่าสุดนะครับ หรือกดอีกทีมันก็จะกลับกลับกัน กลายเป็นว่าใหม่สุดอยู่ข้างล่าง เก่าสุดอยู่ข้างบนนะ หรือว่าผมเรียงตามไซส์แล้วกัน เนี่ย ฐานกว้างก็คือมากใช่ไหมไซส์มากไล่ไปหาไซส์น้อย กลับกันก็คือไซส์น้อยไล่ไปหาไซส์มาก เออ อันนี้ครับใช้งานง่าย sort by name ก็เป็น default อยู่ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดคืออันนี้นะครับ เป็นแบบ column view คืออันนี้มันมันทำให้เราดูง่ายว่าเราอยู่อยู่ไหนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ desktop อยู่ที่ folder stop shark finning นี่เป็นเพจที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ต่อต้านการกินหูฉลามนะใครกินอยู่ ใครกินอยู่เข้าไปดูนะครับ Stop Shark Finning Thailand บน Facebook นะครับ เข้าไปดูว่าทำไมเราถึงต้องเลิกกินนะครับ มันน่าสงสารนะ เนี่ย ดูดิ มันถูกตัดครีบและโยนทิ้งลงทะเล เราครีบมาให้เรากิน ทั้งที่มันไม่มีประโยชน์เลยเลยนะครับ คุณค่าทางสารอาหารมันคือไข่ไก่ยังเยอะกว่าเลยนะครับ มันอร่อยแค่น้ำซุปเท่านั้นเองนะ ไอ้ส่วนครีบไม่อร่อยเลย ไม่เชื่อลองกินครีบเปล่าๆดูไม่มีน้ำซุปอะไม่ได้เรื่อง อ่ะ นอกเรื่องแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ไอ้ column view เนี่ยมันทำให้เราดูได้ง่ายไงว่า เออ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแน่ อยู่ desktop stop shark finning folder shark อีกที เห็นไหมเออ แล้วเวลาเราจะสมมุติผมจะ move ไฟล์เนี่ย move รูปเนี้ยไปไว้ ไปไว้บน อ่ะ ไปไว้เถิบออกมาโฟลเดอร์นี่เนี่ย ผมก็ทำได้ง่ายเนี่ย ลากมาแล้วก็เนี่ย drop ไว้ตรงนี้เลย ปึ้ง มันก็อยู่บน desktop เลยนะครับ หรือว่า ผมจะเอาจากตรงนี้กลับไปไว้ในโฟลเดอร์นี้ หรือว่าโฟลเดอร์นี้ เนี่ยเห็นมันทำได้ง่ายอะ column view นะ ผมเลยชอบใช้นี้มาก สุดท้ายคือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร cover flow นะครับ เป็นเหมือนแบบ iTunes นะครับ มันก็คือการผสมผสานนะครับ มี cover ให้ดูข้างบนนี้ด้วย แล้วก็มีมี list view ข้างล่างนี้ด้วยนะ ผสมผสานกัน ใครชอบแบบไหนก็ปรับแต่งเอาตามสะดวกนะครับ ไอ้ลูกตานี้คือ quick view นะครับ เอาเมาส์เอาเมาส์มาวางดูแล้วจะเห็นว่ามีมีคำอธิบาย show items with quick look เออ มันเรียกว่ามันเรียกว่า quick look นะไม่ใช่ quick view quick look อืม ครับ อันนี้ก็คือเวลาเราเนี่ยสมมุติผมคลิกไฟล์รูปเนี่ย มันก็คือการ preview นั่นเอง จริงๆผมชอบนะไอ้ Quick Look เนี่ย กดปุ๊บ มันก็จะ preview ปั๊บนะครับ คือเราไม่ต้องเปิดแอปพลิเคชันที่มันเอาไว้เปิดรูปอะหรือว่าไฟล์พวกไฟล์ Photoshop เนี่ย เออ ถ้าผมอยากจะ ผมยังไม่อยากเปิดโปรแกรม Photoshop อะแต่ผมอยากจะเออดูว่ามันใช่ไฟล์ที่ผมหาอยู่หรือเปล่านะ ผมก็ใช้ Quick Look เนี่ย แวบดูง่ายๆ เออ ซึ่ง Quick Look มันดูได้เยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เพลง ไฟล์ ไฟล์รูปเนี่ย JPEG ไฟล์ Photoshop ไฟล์ พี เอ็น จี อะไรมันดูได้หมดเลยนะครับ หรือเป็นไฟล์เพลง ไฟล์หนังเนี่ยมันก็ preview ได้หมดเลย ไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรเงี้ยมันทำได้หมดเลย ผมเออชอบมากเลยนะไม่รู้มันทำได้ไงนะอย่างเงี้ยเรากดแบบหลาย ๆ รูปก็ได้ แล้วก็shortcut ของ Quick Look คือ Space Bar นะครับเนี่ยผม select หลาย ๆ รูปแล้วผมคลิกตรงนี้ก็ได้ หรือว่าผมกด Space Bar ก็ได้เหมือนกันฟึบเนี่ยถ้าเรา select หลาย ๆ รูปเราสามารถ play เป็น slide show ได้เลย กด play ปุ๊บเป็น slide show ปั๊บเลย กดให้เป็น full screen เห็นไหมเป็น slide show เลยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เนี่ย เออ สะดวกมาก หรือกดเป็นตรงนี้ index sheet ขึ้นมา มันก็จะฟึ้งแสดงขึ้นมาว่า เออ ไอไฟล์ที่เรา select มาเมื่อกี้มีอะไรบ้าง เนี่ยครับ Quick Look มันทำให้ใช้งาน Mac ได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ ชอบก็ตรงนี้แหละ โอเค ครับ นี่ก็คือหลักๆนะครับ Finder นะครับ ก็ใช้งานอยู่แค่นี้แหละนะครับ เข้าไปเอาพวกแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยนะ เนี่ย ไปเข้าไปเปิดแอปพลิเคชันก็เข้าทางโฟลเดอร์แอปพลิเคชันนะ เราก็เปิด จะใช้โปรแกรมอะไร ถ้ามันไม่ได้อยู่บน Dock นะครับ เราก็เปิด Finder ขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ก็ไปเรียกใช้โปรแกรมนะครับอย่างผมใช้ตัวนี้ในการเป็นโปรแกรม เอฟ ที พี ปึ้งเนี่ยก็มันก็จะโผล่ขึ้นมาบน Dock ไฟติดบอกว่าใช้งานอยู่ผมใช้งานเสร็จผมก็ close มันไป อย่าง FileZilla นี่คือกดปิดปุ๊บ มันก็ดับปั๊บนะ ไม่ต้องใช้ quit เออเนี่ยครับ จะเข้าไปถึงไปหาไฟล์ document ไฟล์หนัง ไฟล์เพลงอะไรก็ใช้ Finder เข้าไปนะครับ โอเคครับ เนี่ยคือจบนะครับ Finder แค่นี้เองง่ายๆ ไม่มีอะไร ก็มีคำถามอะไรก็โพสต์ทิ้งไว้แล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทำวิดีโออื่นๆขึ้นมาอีก อ่า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ อย่าเพิ่งจบ อันนี้พอดีได้คอมเมนต์มาจากน้าอาร์ตนะครับ ขอบคุณมาก เรื่องนี้ก็ เออหลายๆคนยังไม่รู้นะครับ ในบน Finder เนี่ยครับ เปิดขึ้นมาแล้วมันจะมี มันจะมีการปรับแต่ง View Option ได้อย่างเงี้ย เราปรับแต่งหน้าตามันได้นะครับ มันอยู่ตรงนี้ในเมนูของ Finder นะ View แล้วก็นี่ Show View Options ปึ้ม นะครับ ตัวนี้นี่อย่างตัวนี้ผมอยู่ที่ column view ใช่ไหม ผมก็สามารถปรับปรับแต่งได้นิดหน่อยนะ text size เล็กไปไม่ชอบ ใครอยากดูตัวใหญ่ๆ นี่ปรับปรับเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ หรือถ้ามันอยู่ที่ไอคอนเป็นแบบไอคอนเนี่ยโชว์แบบไอคอนอยู่ ผมอยากเออให้ไอคอนมันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ตรงนี้ก็เหมือนกับตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ปรับแต่งได้เหมือนกันขนาดไอคอนนะนี่ชอบใหญ่ๆ ไอตรง grid spacing นะครับ ตรงนี้ก็คืออยากให้มันชิดมันห่างกันแค่ไหนกำหนดได้เหมือนกันนะครับ text size อยากให้ใหญ่ขึ้นเหมือนกันปุ๊บ นี่ก็ใหญ่ขึ้น หรือว่าอยากจะให้ text มาอยู่ทางขวา เออ อย่างนี้ก็ทำได้ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ หรือไม่ชอบไอไอตัว info อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ ติ๊กตรงนี้ show item info ก็จะออกไปเหลือแค่ folder name เพียวๆนะครับ อันนี้ลองลองเล่นดูนะครับ ไม่ยากตรงนี้ ไอประโยชน์ตัวนี้จริงๆมันในใน Finder ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ใน Finder อย่างที่บอกผมใช้เป็นไอตัวนี้มากกว่า ผมใช้เป็นไอตัว column view มากกว่า ดังนั้นไอประโยชน์จริงๆก็คือใช้จัดจัด desktop เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้กลับแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มันอยู่เท่าไหร่วะ เออสิบสามสิบสี่เออเนี่ยดูง่ายๆสิบสามแล้วกันนะครับ คือเนี่ยแต่งเดสก์ท็อปมากกว่าบางคนเออมีเคยคนเคยถามผมเหมือนกันว่าทำอย่างเงี้ยทำยังไงนะ เพราะว่าเอ่อ default มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็คลิกที่เดสก์ท็อปก็ได้แล้วใช้ view show view option หรือ command J นะครับ หรือว่าง่ายๆเลยก็คือคลิกขวาบนเดสก์ท็อปแล้วก็ show view options ปึ้ง กดขึ้นมานี่แค่นี้เอง มันก็ขึ้นมาแล้ว เราก็ปรับแต่งเดสก์ท็อปของเราได้ตามสบายนะ default รู้สึกมันจะเป็นเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่ชอบ ผมเอา text ไว้ทางขวาแล้วกัน ดูง่ายๆ แล้วก็ผมชอบไอคอนเล็กๆอ่ะ อืม เนี่ยครับ ก็ปรับแต่งได้ตามสบายใจนะ ถ้าเอาตรงนี้ออก show icon preview มันก็จะไม่โชว์เนื้อหาของไฟล์เนี่ยอย่างตัว ตัวไฟล์ก็โชว์เป็นแค่ชนิดของไฟล์คือ พี เอ็น จี เจ พี จี แค่นั้นนะครับ อย่างถ้าผมกด show icon preview ขึ้นมา มันก็จะ preview เนื้อหาของไฟล์ด้วย เออว่าเนี่ย มันเป็นไฟล์อะไร อันนี้ผมแคปหน้าจอไว้ มีฝรั่งมา ผมเก็บกระเป๋าตังค์ฝรั่งได้ ฝรั่งก็ขอบคุณมาใน Facebook นะ อันนี้ว่าจะเขียนในบล็อกตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้เขียนเลย พอกจนหางขาดแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้นี่ก็เป็นเนื้อหาของไฟล์อันนี้ไม่ค่อยน่าโชว์อะไร ticket นะ <laughs> โอเค ครับ ก็แค่นี้เอง มันก็จะใช้งานได้อีกนิดหนึ่งนะ อันนี้หลายๆคนไม่ค่อยรู้ เออ ขอบคุณนะอาร์ตด้วยนะครับ ที่แนะนำเข้ามา โอเคครับ ตอนนี้จบจริงๆแล้ว โอเค สวัสดีครับ